ผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยในเกม Ragnarok Online Server Prontera นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ผมเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะ EP 5.0 นะครับรองรับทุกระบบเลยนะไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมบนมือถือบน iPhone ก็เล่นได้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดลิงก์เนี่ยใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ วันนี้ผมจะมาล่าหนอนแดงนะครับผมมาหาบูทลูนะมาดูว่าอัตราการ drop มันยังโอเคอยู่ไหมมันยัง drop ดีอยู่ไหมนะเดี๋ยวผมจะมาลองล่าดูสัก2กรัมนะครับสักชั่วโมงหนึ่งนะโอเคของที่ใส่ไปก็จะเป็นจูบวก7นะ1คาราเมลนะครับผมแล้วก็2อนาคอนด้านะครับผม1คาราเมลก็จะเป็นตีประเภทแมลง แรง 20% แล้วก็อนาคอนด้าจะตีประเภทพิษแรง 20% นะโอเคก็ เดี๋ยวไปลุยของกันแค่นี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูใน map กันเลยละกัน หนอนแดงเลยหนอนแดงเลยจังหวะนี้ ฟาร์มแข่งวะครับเอ้ยเมื่อวานเสมออยู่โกเอสวัสดีโกเอด้วยครับผม เมื่อวานเราเสมอกันโอ้โหเมื่อวานคนละ2คู่ พอโกเอไปผมได้อีก2คู่นะ แต่ว่ารวมทั้งหมด4กรัม <laughs> ผมได้4คู่4กรัมอ่ะ คือแบบแม่งคู่ละกรัมอ่ะ โคตรจะ drop ยากเลยผมว่า แต่วันนี้มันต้องมาแล้ววันนี้ คือวันนี้ผมพร้อมวันนี้ผมอัดคลิปนะวันนี้อัดคลิป คือมันอัดคลิปมันก็ต้อง drop โชว์น้องๆหน่อยอะ ก็ต้อง drop โชว์น้องๆหน่อยว่าเฮ้ยใครแม่งแบบโนหนึ่งในหนอนแดงวะต้องเป็นพี่อยู่แล้วเมื่อวานเพื่อนผมแม่งเอาซุปโนมา กำหลังเขาเรียกว่าอะไรกำแรกใช่ไหม15ทีหลังแม่งได้3คู่อ่ะ15ทีแรกแม่งเงียบผมแอบขำเลย15ทีหลังแม่งมา3คู่โคตรอิจฉาเลย เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ใครโนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ น่าจะไม่ใช่ผม <laughs> น่าจะไม่ใช่ผมแหละ ต่อให้ก่อน3กรัมเดี๋ยวเดินตามไปอ๋อ มาวะ มาสิครับก็มาสิครับเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เลย ดับโชว์ไปทีจังหวะนี้ ขยะไม่แต่อันเดียวไม่ให้ มอเตอร์ลิงเว้ย โลซุปโนไปหนู พี่ว่าพี่ลืมใส่ปีกว่ะโหเมื่อกี้ใส่ปีกนะ drop ไปแล้วเมื่อกี้ลืมใส่ปีก 5% ปีกแจกอ่ะ โห ต้องมาหน่อยละเข้ามาดิวะ แต่เราจะอยู่สัก2กรัมแล้วกันนะอยู่สัก2กรัม กรัมแรกก็ไม่มาสักคู่เลย กรัมแรกก็ไม่มาสักคู่เลยนะ โอเคครับผม เปลี่ยนหน้าจอแบบใหม่เพราะว่า ผ้าเขียวผมมันหลุดอ่ะ สกรีนผ้าเขียวผมมันหลุดมันแปะไม่อยู่อ่ะ โอเคเดี๋ยวทำจอแบบนี้ไว้ก่อนละกัน กำแรกไม่ได้บูสักคู่เลยนะได้อิลูเล็กมา19ก้อน ซากอนใครเดียววะ แล้วก็อันนี้159อันนะ หางมันอะ ใครคะเดวอะ ไม่ต้องเดวครับไม่มีของ โอเค ไปอีกกำหนึ่ง กำนี้ก็หมดละ หมดกำแล้วหมดตังค์ด้วย <laughs> หมดกำแล้วหมดตังค์ด้วย โหเลยเชื่อว่ะไม่ดับสักคู่อ่ะ เออมาแล้วคู่หนึ่งว่ะ โอ้โหเห็นแล้วว่ะ กำที่สองว่ะ นึกว่าจะไม่ได้เห็นสักคู่หนึ่งเลยนะ ผมได้เห็นแล้วว่ะผมได้เห็นคู่หนึ่งแล้วว่ะ โอเคบูทลูคู่หนึ่งนะ มาแล้วบนแล้วคู่หนึ่ง กว่าจะมา ล่อไป2กำ โอเคมาช้าแต่ก็มานะมาช้าแต่ก็มานะ มาแบบ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีมาอีกสักคู่หรือเปล่าถ้า2กรัมมาคู่เดียวนี่แย่นะ ถ้าแบบ2กรัมมาคู่โอ้โหกรัมเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะ คือกรัมเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะคือแบบแย่มากเลยนะ
Never wanna say goodbye. It's like my world's on fire, like my world's on fire. This is where we're meant to be, singing to this melody, oh this melody.
มาอีกคู่ว่ะ โอเคโอเค ยังไม่หมดกรรมนะยังไม่หมดกรรมนะ18นาที เหลือ18นาทีมาอีกคู่นึงให้มันดูคุ้มกว่านี้ดิ2คู่แล้วเว้ย2คู่แล้วเว้ย ต้องมาอีกคู่นึงให้มันดูแบบ พอดีพอดีกลางๆอะไรอย่างเงี้ย2คู่2กรัมก็ถือว่ายัง ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ผมว่ามันต้องใหม่สักคู่นึง โอเคได้มาอีก130แล้วก็5ส่วนบูทได้มา2คู่ละบูทได้มา2คู่ละ โอเคเหลืออีก14 นาทีสุดท้ายนะครับผม4 นาทีสุดท้ายขออีกสักครู่หนึ่ง ขออีกสักครู่หนึ่งมันจะได้แบบ rate กลางๆหรือถ้ามา2คู่มันก็จะเป็น rate ที่แบบ พอดีเลย กำละ2คู่เป็น rate ที่แบบโอ้โหถือว่าดีเลยนะ หรือ2กำ3คู่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ ใน rate ของผมนะ1 ชั่วโมง3คู่อ่ะก็ถือว่ายังโอเคอยู่
So baby, come and take my hand tonight. And know that everything will be
โอ้โห มาเลยมาถึงก็มาเลย ต้องอย่างเงี้ย3คู่แล้ว3คู่แล้วว่า มาไวมาไวเว้ย13 นาทีไว้ขออีกสักคู่หนึ่ง อีกอันเขาแชทมาหาแชทแล้วครับพวกแชทแล้วแชทแล้วน่าจะได้ไปนะ2 ทุ่มนี้น่าจะได้ไปครับผม2 ทุ่มนี้น่าจะได้ไปครับเพื่อน
Cause when my love starts working on you, it'll take your breath away like never before. Na na, it'll make you feel like good love working on you, on you, on you, on you. I got this boy on my mind that I can't live without. Oh, his eyes are killing me. And he keeps talking about everything that he likes, and I can't stop losing it. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time, all the time. And my heart's beating fast when he's looking like that. Oh, his smile is killing me. It's the way that he moves and the way that he laughs, so I can't get enough. Thinking about him all the time.
เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ rate ดี rate ดี rate ดี ของจริงว่ะ
I told him I can be a fighter.
ก็4คู่ต่อ 4คู่ต่อ ไม่ใช่4คู่ต่อ2กรัมใช่ไหม คือส่วนใหญ่รองเท้าเนี่ยมันที่ผม drop มัน drop มาจากกรัมที่2นะคือกรัมแรกห่วยมากเลย กำแรกเริ่มคืนทรงว่ะกำแรกเริ่มคืนทรงเอาหน่อยเอาหน่อย อยู่ใน rate ที่คุ้มนะคลิปนี้ก็น่าจะ โอเคคลิปนี้น่าจะโอเคอยู่ใน rate ที่คุ้มอยู่ ก็สู่ช่วงสุดท้ายของกรรมที่2นะ ส่วนใหญ่รองเท้าที่ drop มามัน drop จากกรรมที่2ใช่ปะผมจำไม่ได้ว่ากรรมแรกมัน drop บ้างหรือเปล่า แต่กรรมที่2อะ drop เยอะมากเลย ถือว่าอยู่ใน rate ที่คุ้มนะถ้าใครมา2กรัมและได้ไป4คู่เนี่ย2คู่ต่อ1กรัมผมว่าคุ้มนะ เพราะบางทีผมมากรัมหนึ่งไม่ได้สักคู่เลยบ่อยมากเลย ถือว่ารอบนี้คุ้ม2กรัมได้4คู่อะถือว่าคุ้มเลย หมดแล้วใช่ปะหมดกรัมแล้วนี่หว่าโอเคเดี๋ยว2ตัวนี้เดี๋ยวกลับเลย โอเคเดี๋ยวเช็คก่อนว่า2กรัมนี้ได้อะไรมาบ้าง ก็ถือค่อนข้างที่จะ คุ้มอยู่ ได้บูทมา4คู่ ขยะเอาไปรวม อันนี้ไม่เกี่ยว ได้บูทมา4คู่ขยะก็ เศษอีลูเนี่ย33ก้อนซากอน100 100ขายได้เยอะอยู่นะแล้วก็ ไอขาหลังของแมลงเนี่ยเกือบ400นะ376อัน ก็โอเคนะผมว่าอยู่ในเรทที่ โอเคเลย โอเคครับก็ประมาณนี้นะ2กัมกับบ้านเก่าเรานะหนอนแดงโอเคใครอยากมาล่าก็ลองมาดูนะใครที่เบื่อแมนลูคนมันเยอะหรือเบื่อ map ที่ฟาร์มอยู่นะว่าคนมันเยอะนะก็ลองมา map นี้ได้นะครับผมเป็น map ที่ผม น่าจะอยู่กับมันนานที่สุดแหละ map เนี้ย <laughs> ก็เลยไม่ได้มานานก็เลยมาลองล่าดูก็ rate ก็ยังโอเคอยู่นะไม่น่าเกลียดมากนะครับผมไม่ได้ยากมากจนเกินไปนะแต่บางทีมันก็รู้สึกว่ายากนะ โอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจนะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมใครมีคอนเทนต์อะไรดีๆก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผม ว่างก็อ่านแล้วก็แวะตอบนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ